ไปเลยเอาชุดกรอบแป๊บ
ดูเขาก่อน
<laughs> นี่ โอเคโอเค
โห Berserk
ใหญ่ดีเนาะ
ดู skin เขาก่อน ใช่เองมาดูในหน้าจอเอง
แป๊บแป๊บ ต้องเอาหมวก และลูกธนู ลูกธนูมันต้องพร้อม มา อ๋อ นี่ไง เท่นี่นี่
แน่ดูดิ
นี่ไง
เป็นไงนะ
โอ้เป็นไงเราสกินข้า
ไปก่อนแล้ว
ตาโตใช่ไหม นี่รองเท้า
โอเค three
ไม่เอาธนูเหรอ
two ไม่เป็นไร
น่าจะเอาธนูซะหน่อย
เองเทพแล้ว
ไม่มีกรอื่นนอกจากโซ่เลย เอ๊ะ เดี๋ยวไม่อ่านป้ายกันนะ อ่านไม่ออกอ่ะ เออ แกอ่านออกอ่ะ ไปไหนไอ้เคน
Berserk มึงอะเป็น Berserk
นี่มัน spawner เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อ้าว
โอ้ ตกต่อหน้าต่อตา
อ้าว
ติดอะไร
ตำตะลึงตำตำตะลึงตำตำตะลึงตำปิช
โอ้ กิน มีเค้กให้แล้วก็ต้องกิน เอ้ย อะไร
อย่าเป็น Berserk ดิ
ลืม นี่มัน map PVP เปิดกล่อง
ไม่
อู้ไม่มีอะไรดีเลย
เออดู assassin
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ
อ้าว
นี่แหละ
เอ้า
เออ จะไปไหนมานี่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 
ไม่รู้ไปไหนครับ
เออเฉียดหน้า
โอ้ยเฉียดตีน
นี่
อ้าว
เอ้ยหลบได้ เฮ้ย นี่เหรอ
เซ็ก
อ้อเออเออเออ นี่ นี่เจอ
Surprise bitch
เออ
เซ็ก แตกแตกหมด
ไม่ให้กิน <laughs> เฮ้ยฟันนี่ไม่โดนฟันไม่โดนนี่นี่
เฮ้ย
นี่เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
มึงเป็น Berserk เหรอ
ใช้เวลาแป๊บเดียวจัดการมันได้แล้ว แป๊บนะ ไม่มีอาหาร
ใช่ มึงเป็น Berserk
ไม่มีอาหารอะ ออกแล้วเหรอ
ยัง
โอเคอิ่ม มันให้ขึ้นไปข้างบนเหรอ จัดไป
ฮะ มึงก็ไปหาดิ
เข้าไปด่วน เพิ่มแป๊บ
อ้าว
ไอ้ไม้
เอ้ยชุดเกราะเหล็กมาเลยโอ้
Surprise fucker
What the fuck ชุดเกราะหนุ่มมาก
อ้าวตกไฟ ตกไฟตัวเอง
มันต้องหนี
มันไม่เสียงโอ้ยเฮียใครวะ มึงหลอยตูดกู ไอ้สามึงไปไหนเนี่ย
แกไม่เห็นข้าหรอก
ฮ่าฮ่า
<laughs> มานี่ ปิดประตูใส่หน้าซะเลยไหมเนี่ย นี่นี่นี่โอ้ เอาเล่นใช้ไฟเหรอนี่คนมีไฟเหรอนี่อยู่นี่
อ้า ตายยัง
เล่นไฟเหรอเล่น
ใกล้ตายยัง ใกล้ตายยัง
ลดไปแค่4หัวใจกว่าเองนี่กินนะกินนะเอาของมา
อ้ายอย่า เฮ้ยเฮ้ยเอาของกูมาดิเฮ้ย
ไม่ให้
คนตีน
<laughs> ได้หมวกเหล็กมาแล้วใส่
เฮ้ยของกู
มาดิแน่จริงอ่ะมาดิ
อย่าดิ
โอเคไปรอที่อื่น
ไปเล่นกันเป็นทีมอะ
อะไรนะ
ไปเล่นกันเป็นทีมอะ
ไม่อะ ผมไม่เคยเล่นเป็นทีมเลย เอาเคนอยู่ไหน
กูอยู่ที่เดิม
เจอแล้ว ก่อนอื่นรีบขึ้นด่วนเลย โอ้โอ้ชีเพอ
ไอ้ เหี้ยอะไรอ่ะ
เออโอ้เออโอ้ไม่ไม่ไม่
อยากเล่นศึกษา
เห็นไหมเห็นไหม Surprise bitch
ไม่ เออ
โอ้ยอึดจัง
วิช
โอ้ยไม่ควรแหลกอ่ะ
โอ้ นี่ อีกแล้วชนะอีกแล้ว
มึงเหลือสองหัวใจเหรอวะ
เออ
จริง
เดี๋ยวสองหัวใจ
นึง เอาของกูกลับดิ
แต่มันมีเค้กวางข้างๆต้องกิน เค้กหมดละ
เอาของเขามาก่อนดิ
ไม่ได้หรอก
ของในนู้นเนี่ยมันจะหมดแล้วน่ะ
เอาไปใส่ไว้ในกล่องแล้วกัน <laughs> เอ้ยของในนู้นหมดก็พอดี เนาะ โอ้ นี่ เจอหลอยเจอหลอย
อย่าเลย
นี่ไม่โดน
อย่ากูไม่เอาของกูเลย
พี่ไม่ได้มอเตอร์ไซค์มา
<laughs> นี่ อ๋อไม่โดน
เฮ้ยใช้หมัดดิเฮ้ยโกง
เอา
โอเคใช้หมัดโอเค
กาแฟโรงเรียนนี่ปะ เราเห็นไอ้นี่ร้านกาแฟโรงเรียนนี่ปะ
มึงถอดเกราะมึง
ถอดเกาะ
ฝากหน่อยนะ
จัดไป นี่ถอดเกาะละ
ปอน
นี่ไงนี่ไงมาละ
เอาชาเย็นแก้วโอ่งแก้วหนึ่งนะ
มาเลย
เอาชาเย็นแก้วโอ่งแก้วหนึ่ง
เอาธนูฟัดหน้า
ชาเขียวเดี๋ยวมึงก็มาเอา
อะไรวะ แต้มเพชร
เรียบร้อย
แก้ว25กูจำได้
ได้ของเยอะเลย
แก้ว 30 30พ่อ
อี what โอ้ ไปหมดเลย อย่างนั้นก็มีดาบ
เขาเป็นบอส
แม่อย่างน้อยก็มีดาบไปนะ วิ่งกระโดด เฮ้ยมีกางเกงใส่ อ้อ อยู่ไหน
อยู่ไหนก็อยู่นั้นอ้
นี่ โอ้นี่
อ้าวกูจะไฟ เกียน
อยู่นี่
เกียน
นี่นี่
เกียนมึงอยู่หัวใจเท่าไหร่
เรียบร้อย
มึงตายมึงไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้พวกกาก
ฆ่าเคนได้แล้ว
เดี๋ยวก็
ชนะบ่อยจริงๆนะเราเนี่ย แป๊บนะใส่ชุดเกราะก่อน โอเคพร้อม เจอแล้ว
เจอเลยเปิดศพแม่งเถอะไอ้เหี้ยกูไม่เกาะเหี้ยเลย